เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับเม่น ชาวสวนวัย 34 ปีจากจังหวัดเชียงราย ชีวิตที่ผูกพันกับผืนดินและการเพาะปลูก เขาไม่เคยหวาดกลัวสิ่งใด เพราะในวิถีเกษตรกรนั้น หนักก็ต้องสู้ เหนื่อยก็ต้องทน มันคือส่วนหนึ่งของชีวิตเขา แต่ครั้งนี้เขาตัดสินใจไปเช่าที่ดินแปลงหนึ่งเพื่อปลูกเสาวรส หรือที่ชาวบ้านเรียกว่ากะทกรก ที่ดินแปลงนี้ปล่อยให้เช่าราคาถูกจนน่าประหลาดใจ และไม่มีใครยอมเล่าความเป็นมาของมันอย่างชัดเจน ทุกอย่างเริ่มต้นเหมือนสวนธรรมดา แต่สิ่งที่รอเขาอยู่ในเครือเถาวัลย์และหมอกหนาที่ปกคลุมทั้งแปลงตลอดเวลา กลับกลายมาเป็นเรื่องราวที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับใครทั้งนั้น ขอเชิญทุกท่านพบกับ ห้องสิงสู่ ตอนที่ 73 ผีกะทกรก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เม่นยืนมองที่ดินว่างเปล่า กินเนื้อที่มากกว่า5 ไร่ ผืนดินที่เคยเป็นแปลงปลูกถั่วแระมาก่อน แต่ตอนนี้กลับถูกทิ้งร้างว่างเปล่า หญ้าขึ้นรกครึ้ม บางจุดก็สูงท่วมหัว วัชพืชไม้เลื้อยบางส่วนได้ขึ้นปกคลุมพันเสาไม้เก่าๆ แม้ที่ดินจะอยู่ต่างตำบลจากบ้านของเขา แต่ก็ห่างแค่ราว 15 กิโลเมตร ระยะทางสั้นๆ ที่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับคนทำสวนอย่างเม่น หลายครั้งที่เม่นขับรถผ่านเส้นทางนี้ เขามักเหลือบมองผืนดินตรงนี้จากริมถนน แต่ก็ไม่เคยคิดอะไร จนกระทั่งวันหนึ่ง สายตาของเขาก็ไปสะดุดเข้ากับป้ายไม้เก่าๆ ที่เขียนด้วยสีซีดจางว่า ปล่อยเช่าระยะยาว ราคาถูก และมันก็ถูกจนน่าประหลาดใจ ผืนดินกว้าง เนื้อดินร่วน น้ำอุดมสมบูรณ์ เพราะมีน้ำจากฝายเล็กๆไหลผ่านทั้งปีสำหรับชาวสวนมันคือทำเลทอง เม่นนัดเจอกับเจ้าของที่ ยายแก่คนหนึ่งที่มาคนเดียว ท่าทางของเธอเหมือนอยากปล่อยที่ตรงนี้ไปให้พ้นๆ ไม่ได้มีการพูดจาต่อรองมากนัก สัญญาเช่าก็ถูกเขียนขึ้นอย่างง่ายๆ เม่นจ่ายล่วงหน้าไปเลย5 ปี ในราคาแค่หมื่นต้นๆ สิ่งแรกที่เขาคิดทันทีเมื่อก้าวเท้าลงบนผืนดินนี้ คือการปลูกเสาวรส หรือกะทกรกที่ชาวบ้านเรียกกัน ราคาตลาดช่วงนั้นก็กำลังดี รุ่นที่แล้วที่เขาทำอีกแปลงใกล้บ้าน พื้นที่แค่3 ไร่กว่าๆ มันกลับทำรายได้ให้เขามากกว่า 200,000 บาทต่อรุ่น เช้าวันถัดมา เม่นขับรถกระบะบรรทุกเสาไม้ ลวด และอุปกรณ์ทำค้างเข้ามาที่สวน ข้างๆกันนั้นมีดอย เด็กหนุ่มวัยรุ่นแถวบ้าน อายุ 17 ปี ที่เขาจ้างมาช่วยลงแรง ผืนดินกว้างกว่า5 ไร่ถูกละทิ้งมานานจนบางจุดหญ้าสูงท่วมหัว เม่นเดินวัดผังกะระยะเพื่อปักเสาส่วนดอยนั้นก็สะพายเครื่องตัดหญ้าเดินไล่ตัดรอบแปลงอย่างชำนาญ เสียงเครื่องยนต์สองจังหวะแกว่งดังไปทั่ว กลบความเงียบของพื้นที่ว่างเปล่า จนกระทั่ง เสียงใบมีดกระแทกกับของแข็งบางอย่างที่ไม่ใช่หิน มันดังสะท้อนก้องจนดอยสะดุ้งเผลอปล่อยคันเร่งเครื่องตัดหญ้าและมันก็ดับลงทันที เม่นหันขวับไปที่ท้ายแปลงซึ่งติดกับลำเหมืองที่ที่ดอยยืนอยู่ หัวใจเขาเต้นแรงโดยไม่รู้สาเหตุ ก่อนจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆทั้งคู่แหวกกอหญ้าสูงออก สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า คือฐานอิฐเก่าๆที่แตกหักทรุดโทรม กินพื้นที่ราว5 คูณ 5 เมตรเห็นจะได้ มันดูไม่ออกว่าเคยเป็นสิ่งปลูกสร้างแบบไหนไม่ใช่บ้าน ไม่ใช่กระท่อม และไม่ควรจะตั้งอยู่ตรงนี้ด้วยซ้ำ พวกเขายืนมองมันอยู่ครู่หนึ่งและฝืนใจหันกลับไปทำงานต่อ เสียงตัดหญ้ากลับมาดังอีกครั้ง เสียงปักเสาไม้ดังตึงตังก้องไปทั่วแปลง ทุกอย่างดำเนินต่อไปอย่างไม่มีอะไรผิดปกติ พื้นที่กว้างกว่า5 ไร่กลายเป็นสนามงานหนักตลอดเกือบ3 วันเต็มเสียงค้อนเสียงเลื่อยและเม็ดเหงื่อที่ถูกทุ่มเทลงไป เพื่อให้ค้างไม้ไผ่ได้ผุดขึ้นสูงท่วมหัวเรียงรายกลางทุ่ง ทุกอย่างต้องรีบเร่งให้เสร็จก่อนหน้าฝนที่กำลังจะมาเยือนในอีกไม่กี่วันข้างหน้า แต่สิ่งที่ทำให้เม่นรู้สึกผิดแผกตลอด3 วันนั้นไม่ใช่ความเหนื่อยล้า หากแต่เป็นความเงียบงันของธรรมชาติที่ผิดปกติทั้งๆที่เส้นทางตรงนี้ควรเป็นเส้นทางหลักที่คนงานชาวสวนหรือแม้แต่เด็กนักเรียนควรผ่านไปมา แต่กลับไม่มีแม้เงาของใครสักคน ทั้ง3 วันเต็มนั้นมีเพียงเขากับดอยเหมือนถูกทิ้งไว้อย่างโดดเดี่ยวในที่ดินแห่งนี้ เม่นไม่อาจหาคำตอบแต่ความรู้สึกวิววิววูบวาบในอกกลับทวีเพิ่มขึ้น หลังจากพื้นที่ได้ถูกถางโล่งจนมองเห็นทั่วทั้งแปลง มันกลับยิ่งชัดเจนว่าพวกเขาไม่ได้อยู่เพียงลำพังที่นี่ ถึงแม้มันจะสวยงามแต่มันก็แอบหลอนแบบแปลกๆมันเหมือนราวกับมีฝีเท้าแผ่วเบาเดินวนเวียนอยู่เต็มไปหมด บางครั้งเขาก็เห็นเงาที่หางตาแวบไปแวบมา เหมือนใครบางคนเดินตัดผ่านแถวเสาค้าง แต่พอหันไปกลับไม่มีอะไรนอกจากลมที่พัดซัดใบหญ้าไปมา ทุกครั้งเขาคิดว่าคงตาฝาดแต่มันก็บ่อยครั้งเกินจนผิดปกติ ท้ายแปลงตรงพื้นปูนเก่าๆที่ไม่อาจขุดหลุมลงหลักได้ยังคงถูกเว้นว่างไว้ทุกครั้งที่เขาเดินผ่านไปตรงนั้นใจมันจะวิววูบวาบเหมือนถูกใครมองลอดขึ้นมาจากพื้นด้านล่าง เวลาค่อนเย็นของวันหนึ่งที่เป็นช่วงเวลาเก็บงาน เม่นมองดอยที่แบกไม้ไผ่พาดบ่าอยู่ลิบๆท่าทางดอยเหมือนกำลังยืนสนทนากับใครสักคนอยู่ไกลๆเม่นเพ่งตามองด้วยความสงสัย มันคล้ายมีเงาอีกคนหนึ่งยืนอยู่ข้างดอยแต่เพียงพริบตาเดียวเงานั้นก็วูบหายไป เหลือเพียงดอยยืนอยู่เพียงลำพังเหมือนคุยอยู่คนเดียว จนกระทั่งงานเสร็จสิ้นดอยเก็บอุปกรณ์ขึ้นรถกระบะเม่นเอ่ยถามถึงสิ่งที่เห็นเมื่อครู่ดอยกลับตอบไปเรียบๆว่ามีตาแก่ๆคนหนึ่งผ่านมาแล้วก็บอกให้เรารีบกลับมันกำลังจะมืดอาจจะอันตรายเกินไปถ้ายังอยู่แถวนี้ต่อ เม่นถึงกับนิ่งไป เขาจำได้ดีตลอดเวลาที่มองอยู่ มีเพียงดอยคนเดียวที่ยืนพูดอยู่ตรงนั้น แต่ดอยก็ยังยืนยันหนักแน่นว่าพี่เม่นนั้นตาฝาดไปเองเพราะตาแก่แกอยู่ตรงลำเหมืองด้านล่างนู่น เห็นชัดว่าแกกำลังเก็บอวนดักปลาอยู่ตรงนั้น แม้เม่นจะแปลกใจจนขนลุกซู่แต่ก็ไม่อยากจะเอ่ยอะไรอีกท้องฟ้าเหนือศีรษะเปลี่ยนเป็นสีคล้ำลงทุกขณะ ลมเย็นจากป่ารอบๆได้พัดครูกันเข้ามาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย พวกเขาจึงเร่งรีบขับรถกลับบ้าน ทิ้งท้ายแปลงว่างเปล่าและพื้นปูนที่เก่าเงียบงันไว้เบื้องหลังไว้อย่างนั้น เวลาผ่านไปเกือบ4 เดือนแปลงเสาวรสที่เคยโล่งเตียนบัดนี้ได้ถูกแต่งแต้มด้วยเถากระทกรกที่เลื้อยพันขึ้นค้างจนแน่นขนาดกลายเป็นแนวเขียวขจีทอดยาวสุดสายตา บางต้นเริ่มแตกดอกบางส่วนก็ออกลูกโตกลมแน่นรอเพียงเวลาเก็บเกี่ยวในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เม่นยืนมองพลางคำนวณในใจ ลูกกระทกรกที่ร่วงหล่นพื้นเพราะแก่จัดนั้นมันมีไม่น้อยเลย แต่ละลูกที่ร่วงคือเงินที่สูญไป โลหนึ่งราคาก็ 20-30 บาท และเมื่อคูณกับพื้นที่ที่กว้างมากกว่า5 ไร่ มันจึงไม่ใช่จำนวนน้อยๆที่จะปล่อยให้เสียเปล่า ถึงจะไม่ใช่ว่าเขาไม่ไว้ใจใครในละแวกนี้แต่หากมีใครผ่านไปมาแล้วเห็นผลไม้ร่วงเกลื่อนพื้นอดใจไม่ไหวมันก็อาจจะหายไปได้ง่ายๆเงินทั้งนั้น เพื่อป้องกันเอาไว้เม่นจึงตัดสินใจเริ่มมานอนเฝ้าสวนตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป และคืนนี้ก็เป็นคืนแรกของเขา ด้วยอาชีพชาวไร่การนอนเฝ้าสวนนั้นมันคือเรื่องปกติอยู่แล้วแต่นั่นมันคือการนอนเฝ้าสวนของตัวเองไม่ใช่สวนเช่าเหมือนที่แห่งนี้ ฟ้าที่มืดลงทีละน้อยเสียงแมลงกลางคืนเริ่มดังคลออยู่รอบทุ่ง เสียงกบเขียดแว่วแทรกเข้ามาจากลำเหมืองแต่ท่ามกลางความคึกคักของธรรมชาติกลับมีบางช่วงที่ความเงียบโถมทับลงมาอย่างผิดปกติ เขาเลือกกางเต็นท์บนจุดสูงสุดของแปลงเพื่อให้มองเห็นโดยรอบได้ทั่วตั้งใจว่าจะเฝ้าสังเกตการทั้งคืนทั้งเสียงฝีเท้าแสงไฟหรือแม้แต่เงาเคลื่อนไหวใดๆที่อาจแทรกเข้ามา แต่แล้ว เมื่อเวลาล่วงไป เหตุการณ์ประหลาดเล็กๆน้อยๆก็เริ่มเกิดขึ้น เสียงฝีเท้าที่ดังคล้ายมีคนเดินอยู่แถวท้ายแปลง เสียงเหล็กเสียดสีกับหินดังมาจากพื้นปูนเก่าที่ถูกทิ้งร้างไกลๆแต่เมื่อเขาสาดไฟฉายส่องออกไปกลับไม่มีใครหรือไม่มีอะไรผิดปกติ เม่นพยายามข่มอารมณ์เลือกที่จะไม่ใส่ใจกับสิ่งเหล่านั้น แต่ยิ่งดึก ความเงียบก็ยิ่งหนาแน่น ราวกับบรรยากาศทั้งสวนกำลังเฝ้ามองเขามาจากความมืดออกมา เมื่อเวลาเริ่มดึกขึ้นเรื่อยๆลูกเสาวรสเริ่มทยอยร่วงลงพื้นเป็นระยะ เสียงดังตุ๊บตับเบาๆดังขึ้นเป็นครั้งคราวท่ามกลางความมืด เม่นหยิบกระสอบออกเดินเก็บผลที่ตกหล่นตามพื้นมืออีกข้างก็ส่องไฟฉายไล่ไปตามแนวค้างเขาเดินไปเรื่อยๆก้มเก็บทีละลูกด้วยความเคยชิน แต่ยิ่งดึกเสียงร่วงนั้นกลับดังใกล้ตัวมากขึ้น เพียงไม่กี่ก้าวเขารีบเดินไปหาแต่กลับไม่พบอะไร คราวนี้ มันดังอยู่ข้างหลังเขาหันกลับไปอย่างไวแต่พื้นดินกลับโล่งว่างเปล่า มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมองไม่เห็นลูกกระทกโลกหญ้าทั้งสวนมันก็ถูกตัดโล่งเตียนขนาดนั้น เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ราวกับมีใครกำลังแกล้งอยู่ในความมืดมันมีแค่เสียงแต่ไม่มีลูกเสาวรสร่วงลงมาให้เห็นจริงๆความแปลกประหลาดค่อยๆคลืบคลานเข้ามาในความมั่นใจของเม่น เขาเริ่มรู้สึกเหมือนกำลังวิ่งไล่ตามเสียงที่มองไม่เห็นตัวอยู่ตลอดเวลา หัวใจเขาเริ่มเต้นแรง เม่นกลับถอยไปตั้งหลักที่เต็นท์เขาคิดในใจว่าพรุ่งนี้เช้าค่อยเดินเก็บให้หมดทีเดียวแล้วกันตอนนี้ไม่ไหวแล้ว เขานั่งนิ่งอยู่ในเต็นท์ได้เพียงครู่เดียว ความเงียบวังเวงกลับถูกแทรกด้วยเสียงบางอย่าง มันเป็นเสียงฝีเท้าเบาๆที่ย่ำลงบนแปลงกระทกรกเป็นจังหวะชัดเจน ร่างกายของเขาชาวาบขึ้นมาในทันที สัญชาตญาณของคนสวนที่คุ้นเคยกับการถูกลักของบ่อยๆมันได้บอกชัด วันนี้ต้องเป็นขโมยแน่ๆเม่นกำไฟฉายแน่น ย่องออกจากเต็นท์ช้าๆก่อนจะสาดแสงออกไปทั่วแปลง และแสงไฟฉายก็จับภาพเงาดำไหลผ่านวูบว่าไปอย่างรวดเร็วเงาที่แน่นอนว่าไม่ใช่ต้นไม้ไม่ใช่สัตว์แต่มันคือคนตัวเป็นๆ เขาตะโกนเรียกเสียงดังออกไป แต่ไม่ได้คำตอบกลับมา ความมืดตรงหน้ามันเหมือนปิดกั้นเสียงทุกอย่างเอาไว้ มีเพียงเสียงฝีเท้าของใครสักคน ที่ค่อยๆเดินสวนเข้ามาใกล้เขาเรื่อยๆไม่ว่าเม่นจะก้าวไปทางไหนความรู้สึกนั้นก็ยังตามติดเหมือนเงาแต่สายตาของเขากลับไม่เห็นคนตัวเป็นๆสักคน สำหรับโจรขโมยนั้นเขาไม่เคยกลัวเลยตั้งแต่เกิดมา ยกเว้นสิ่งที่เขากำลังเผชิญหน้าอยู่ตอนนี้ บรรยากาศทั้งสวนเงียบงันจนเขาแทบบ้าเสียงฝีเท้ายังคงเคลื่อนเข้ามาใกล้เรื่อยๆจนเม่นเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วและเขาก็ไม่ทน เม่นรีบเก็บของแบบลวกๆทั้งที่มือสั่นสะท้านลากกระเป๋าโยนขึ้นกระบะแล้วสตาร์ทรถออกจากสวนทันทีอย่างไม่รีรอไฟหน้าของรถพุ่งทะลุความมืดเม่นไม่กล้ามองกระจกหลังเพราะเขารู้สึกได้ว่าหากหันหลังกลับไปบางทีสิ่งที่ตามอยู่อาจยืนมองเขาอยู่ตรงนั้นก็เป็นได้ หลายวันต่อมา เม่นขับรถกระบะเข้ามายังสวนเช่นเคยเพราะหน้าที่พร้อมกับดอยที่ขี่มอไซค์คันเล็กตามมาถึงเกือบพร้อมๆกันเม่นไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องเมื่อคืนไม่กล้าบอกความจริงกับดอยเขากลัวว่าหากเด็กหนุ่มรู้อาจจะไม่ยอมอยู่ช่วยงานต่อคนงานก็ยิ่งหายากค่าแรงก็แพงขึ้นทุกวัน ทว่าเมื่อก้าวเข้าสู่แปลงสิ่งที่ปรากฏตรงหน้า กลับเป็นลูกกระทกโลกที่สุกจนร่วงเกลื่อนพื้นเต็มไปหมด กลิ่นหวานปะปนกับกลิ่นหมักหมมลอยตลบอบอวนเหมือนที่แห่งนี้ไม่มีใครแอบเข้ามา แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เม่นวางใจได้เลย เขากับดอยลงมือเก็บผลที่ร่วงตามพื้นก้มเก็บทีละลูกใส่กระสอบอย่างเป็นกิจวัตรแล้วจึงค่อยเด็ดผลสุกจัดที่อยู่ตามเถามาเพิ่ม เสียงกระสอบเสียดสีกับพื้นหญ้าคลอไปกับเสียงลมหวีดหวิว บรรยากาศโดยรอบยังคงวังเวงอย่างน่าประหลาดเหมือนปกติ แต่ทั้งคู่ก็ยังทำงานไปเรื่อยๆจนเกือบหมดวัน เมื่อได้ลูกกระทกรกพอสมควรเม่นขับรถไปส่งยังจุดรับซื้อก่อนจะแวะทำธุระส่วนตัวที่บ้านเขาตั้งใจจะชวนดอยกลับไปด้วยแต่เด็กหนุ่มกลับบ่ายเบี่ยงขี้เกียจขับรถไปไกลๆและบอกว่าอยู่เฝ้ารอที่นี่มอไซค์ก็มีหิวเดี๋ยวออกไปซื้อหาอะไรกินเองก็ได้ กว่าที่เม่นจะกลับมาถึงสวนฟ้าก็พลบค่ำจนกลืนหายไปกับความมืดมิด เขาขับรถเข้าไปจนไฟหน้าส่องเห็นรถมอไซค์คันเล็กของดอยที่จอดชิดอยู่ข้างเต็นท์แต่บรรยากาศกลับเงียบกริบ ในเต็นท์ว่างเปล่า ไม่มีร่างของเด็กหนุ่มแม้แต่เงา รอบๆก็ไม่มีเสียงหรือการเคลื่อนไหวใดๆมีเพียงลมที่พัดยอดหญ้าไว้เบาๆ เม่นกวาดตามองรอบๆสวนก่อนจะตะโกนเรียกชื่อดอยออกมาแต่เสียงของเขากลับจมหายไปในความมืด ไม่มีคำตอบสะท้อนกลับมา มีเพียงความเงียบที่เริ่มหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ บรรยากาศแปรเปลี่ยนเป็นความตึงเครียดอย่างเฉียบพลัน เม่นตอนนี้รู้สึกใจคอไม่ดี ความกังวลถาโถมเข้ามา มันดึกมันมืดขนาดนี้แล้วดอยจะไปไหนได้อีกนี่ก็ไม่ใช่บ้านของเรา ส่วนที่รายล้อมไปด้วยความวังเวงและยิ่งเป็นกลางคืนด้วยแล้วหากมีอะไรเกิดขึ้นจะทำยังไง มือที่กำไฟฉายสั่นเล็กน้อยแสงไฟกวาดผ่านแนวค้างทีละล็อกเท้าของเสาวรสที่หนาทึบได้พลิ้วไหวตามแรงลมทุกก้าวที่เดินผ่านความเงียบกลับกดทับหนักยิ่งขึ้นมันกดดันมากๆตอนนี้ เม่นส่องไฟฉายตามหาดอยจนเกือบถึงล็อกสุดท้ายของแปลง ใกล้ๆที่กลางลานปูนแตกหักนั้นมันทอดยาวไปจนถึงริมลำเหมือง เขาหยุดชะงักเมื่อแสงไฟสาดไปพบร่างของดอยยืนตะคุ่มตะคุ่มอยู่ตรงนั้น ดอยนั้นยืนนิ่งเงียบงันร่างแข็งทื่อ หันหน้าไปยังสายน้ำเบื้องล่าง หัวใจของเม่นพองโตด้วยความดีใจปนโล่งอกเขาเรียกชื่อดอยออกมาพร้อมกับเร่งฝีเท้าเข้าไปหาแต่เม่นก็ต้องหยุดชะงักลง ร่างกายเหมือนถูกตรึงไว้กับที่ ดอยยังคงยืนนิ่ง ไม่มีท่าทีหันหลังกลับมา ไม่มีเสียงตอบรับใดๆจากเด็กหนุ่ม และสิ่งที่ทำให้เลือดในกายของเม่นนั้นเย็นเฉียบ คือภาพรอบๆของตัวดอย มีเงาดำมากมายได้ยืนโอบล้อมอยู่โดยรอบรูปร่างของเงาเหล่านั้นบิดเบี้ยวเป็นสีดำสลัวสลัวสั่นไหว มันเป็นการเห็นวิญญาณด้วยตาเนื้อของเม่นแบบชัดๆครั้งแรกในชีวิตเขา ตอนนี้เม่นตัวแข็งทื่อตาค้างกับภาพตรงหน้าขนลุกเกลียวตั้งแต่สันหลังจนถึงต้นคอ เงามืดเหล่านั้นไม่เพียงแค่ยืนอยู่นิ่งๆแต่กลับเหมือนกำลังบีบคั้นบังคับร่างของดอยให้ก้าวไปข้างหน้า ข้างหน้าที่เป็นริมลำเหมืองที่มีน้ำเชี่ยวกรากและลึกมากรออยู่เบื้องล่าง เม่นหายใจติดขัดสมองมึนงงไม่รู้ว่าจะทำยังไงความกลัวได้กัดกินไปทั้งร่างแต่ในขณะเดียวกันหัวใจของเขาก็เต็มไปด้วยความเป็นห่วงดอยยืนอยู่ตรงนั้นเหมือนคนไร้สติร่างยืนโอนเอ็นล่องลอยเหมือนตอนนี้เด็กหนุ่มได้ถูกพาออกไปจากโลกของคนเป็นไปแล้ว เวลานั้นเม่นไม่มีทางเลือกด้วยวัยและวุฒิภาวะเขาสลัดความกลัวทิ้งไปกัดฟันวิ่งตรงไปข้างหน้าหวังจะคว้าตัวดอยกลับมาก่อนที่เงาดำเหล่านั้นจะพาเด็กหนุ่มก้าวเท้าสุดท้ายลงไปยังสายน้ำเชี่ยวที่กำลังรอพรากชีวิตอยู่เบื้องล่าง สายลมกลางคืนพัดเอื่อยเอากลิ่นน้ำหมักเน่าอ่อนๆและกลิ่นหญ้าโชยชื้นขึ้นมาปะทะหน้าเม่นวิ่งฝ่าความมืดไปข้างหน้าอย่างไม่คิดชีวิตสมองเขาตะโกนสั่งซ้ำๆให้รีบไปคว้าตัวดอยให้ได้แต่ทุกการก้าวของเขากลับติดขัดเหมือนร่างกายทำงานไม่เป็นปกติ ดวงวิญญาณที่รายล้อมรอบๆดอยเมื่อครู่เขาไม่แม้แต่จะชายตามองอีกต่อไป ความกลัวผีที่ถูกบดขยี้แทนด้วยความเป็นห่วงเขาเหลือเพียงแรงที่จะกระเสือกกระสนไปให้ถึงตัวดอยให้ได้ ไฟฉายที่กวัดแกว่งในมือพลัดหล่นหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ความมืดที่โอบล้อมเข้ามาเหลือเพียงเสียงหัวใจตัวเองที่เต้นผิดจังหวะสมองของเม่นเริ่มสั่งการแบบติดๆขัดๆราวกับถูกบังคับการเคลื่อนไหวโดยไม่ใช่เจตนาของตัวเองและเขาก็ยังคงวิ่งไปข้างหน้าอย่างไร้สติลงไปเรื่อยๆหญ้าขึ้นรกเกี่ยวพันและเสียดสีกับข้อเท้าและหน้าแข้งความเย็นชื้นคลืบคลานมาจากปลายเล็บลามขึ้นมาที่ต้นขาสู่ลำตัวจนกระทั่งเกาะกลุ่มลำคอ เหมือนถูกจุ่มลงไปในน้ำ ใช่ เม่นกำลังวิ่งลงไปในน้ำ ในความหนาวเหน็บนั้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น ชัดเจน ก้องกังวานเข้ามาในหูของเม่น มันคือเสียงที่ร้องเรียกชื่อเขาซ้ำๆดังมาจากข้างหลังว่า พี่เม่น พี่เม่น เสียงนั้นไม่ผิดแน่มันคือเสียงของดอยนั่นเอง หัวใจเม่นกระตุกวูบคืนสติความสับสนปั่นป่วนจนไม่อาจแยกแยะความจริงได้แล้วคนที่วิ่งตามมาเมื่อครู่เขาเป็นใคร ตอนนี้ เม่นเพียงรู้สึกว่าร่างกายกำลังถูกดูดลงสู่ความมืดใต้น้ำและทุกอย่าง ก็กำลังค่อยๆดับวูบหายไป เม่นไม่รู้เลยว่าแท้จริงแล้วไม่ใช่ดอยที่ยืนอยู่ริมลำเหมืองเมื่อครู่ หากแต่เป็นเขาเองต่างหากที่วิ่งอย่างไร้สติลงไปยังลำเหมืองที่มืดมิดนั้น และผู้ที่วิ่งตามลงไปช่วยไว้ไม่ใช่ใครอื่น นั่นคือดอยนั่นเอง ความจริงแล้วดอยก็ยังนั่งอยู่ในเต็นท์นั่นแหละเพียงแต่ว่าสายตาของเม่นกลับมองไม่เห็นเหมือนถูกบางสิ่งบังเอาไว้ร่างกายของเม่นแข็งทื่อก้าวเดินลงไปข้างล่างอย่างคนไร้สติ ดวงตามือลอย ราวกับถูกแรงลึกลับบางอย่างชักนำให้เดินลงไป ตอนแรกดอยไม่ได้ใส่ใจมากนักคิดว่าพี่เม่นคงเดินไปดูของหรือสำรวจแถวต้นกระทกรกตามปกติจึงนั่งทอดอารมณ์อยู่ภายในเต็นท์ตามเดิมแต่เมื่อเวลาล่วงเลยนานเกินไป ความเงียบกริบรอบตัวก็ทำให้เขาเริ่มรู้สึกถึงความผิดแผกบางอย่าง จึงตัดสินใจลุกเดินตามพี่เม่นลงไป แล้วสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้านั้นทำให้หัวใจของดอยแทบหยุดเต้น พี่เม่นกำลังก้าวช้าๆลงไปในลำเหมือง ร่างเขาไม่แม้แต่จะหันกลับมาเมื่อถูกเรียกชื่อ ดอยตะโกนเรียกเสียงดังยังไงก็ไม่มีปฏิกิริยา ราวกับถูกปิดหูปิดตาแยกออกจากโลกของความเป็นจริง ดอยมองเห็นเพียงร่างของพี่เม่นกำลังจะก้าวพลาดจมหายไปกับสายน้ำ สัญชาตญาณสั่งดอยทันทีว่าถ้าช้าแม้เพียงเสี้ยววินาทีเดียวอาจไม่ได้เจอกับพี่เม่นอีกแล้วดอยจึงวิ่งสุดแรงเพียงเฮือกเดียวพุ่งเข้าไปคว้าร่างของพี่เม่นเอาไว้ได้ทันก่อนที่ร่างนั้นจะจมหายไปในสายน้ำอันมืดมิดเบื้องล่าง พื้นที่สวนแถวนี้ควรจะเต็มไปด้วยเสียงผู้คนและความคึกคักแต่มันกลับเงียบงันราวกับถูกสาปทั้งที่มีดินดีน้ำดีและควรจะเป็นพื้นที่ทำกินที่ทุกคนต่างแย่งจับจองกัน แต่กลับถูกปล่อยรกร้างเรื่อยมาเพราะที่จริง อดีตเมื่อนานมาแล้วของที่นี่มันคือป่าช้าเก่าที่เคยรองรับศพของผู้คนมานับไม่ถ้วน แม้แต่คนรุ่นใหม่ในหมู่บ้านนี้บางคนก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่แห่งนี้มันเคยเป็นอะไรมาก่อน ซากปูนแตกหักที่ท้ายแปลงหากมองผ่านๆอาจดูเหมือนร่องรอยสิ่งก่อสร้างธรรมดาแต่สำหรับคนในพื้นที่เพียงเหลือบตาไปเห็นก็รู้ทันทีว่าที่นั่นคือเชิงตะกอนเผาศพ มันเก่าผุพังจนเหลือเพียงซากกระจัดกระจายแต่สำหรับเม่นกับดอยซึ่งเป็นคนนอกมันเป็นเพียงก้อนปูนเก่าที่ไร้ความหมายพวกเขาจึงมองข้ามมันและไม่สนใจ หลังจากค่ำคืนอันน่าพรั่งพรึงนั้นร่างกายของเม่นก็ล้มป่วยด้วยไข้สูงราวกับถูกแรงบางอย่างเล่นงาน อาการทรมานนานอยู่หลายวันก่อนจะค่อยๆฟื้นขึ้นมาอีกครั้งเมื่อเขาหายเม่นก็กลับไปทำสวนต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือมันก็อาจหลีกเลี่ยงไม่ได้ เขาพยายามบอกตัวเองว่าสิ่งที่เจอนั้นเป็นเพียงเหตุการณ์หนึ่งที่ผ่านเข้ามาและกำลังจะผ่านไป เมื่อนึกย้อนกลับไปในวันที่ดอยยืนคุยอยู่กับลุงแก่ๆคนหนึ่งที่ท้ายแปลง จากคำบอกกล่าวของชาวบ้านเมื่อราว3 ปีก่อนคุณลุงคนนั้น ก็คือคนที่มาเช่าที่แปลงนี้ทำสวนเหมือนกันและแกก็เดินลงไปในน้ำไร้ซึ่งสติแบบเดียวกันกับเม่น แต่คุณลุงคนนั้นไม่ได้โชคดีเหมือนเม่นเพราะแกไม่มีใครเห็นหรือไปช่วยไว้ได้ทัน จนทุกอย่างมันก็สายเกินไป ดวงวิญญาณของคุณลุงคงมาเตือนทั้งเม่นและดอยว่าที่ตรงนี้มันไม่ควรอยู่จริงๆ กะทกรกที่ปลูกไว้มากมายกำลังโตเต็มที่พลาดกันออกลูกดกรอเพียงวันเก็บเกี่ยวแต่ลึกๆในใจเม่นกลับแน่ชัดแล้วว่าเขาจะไม่ปลูกอะไรที่นี่อีกต่อไป รุ่นนี้เก็บขายได้ก็พอแล้วปีหน้าจะไม่ต่อจะไม่ขุดจะไม่ปลูกอะไรทั้งนั้น แม้จะทำสัญญาเช่าล่วงหน้าไปถึง5 ปีแล้วก็ตาม เพราะบางพื้นที่มันไม่เคยถูกสร้างมาเพื่อทำกิน หากแต่ถูกสร้างมาเพื่อเฝ้าความตาย และผู้ที่ก้าวเข้ามา ก็มักจะต้องทิ้งบางอย่างไว้ที่นี่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสวนไร่นา หยาดเหงื่อแรงกาย หรือแม้แต่ชีวิตของเขาเอง